สวัสดีค่ะ เช็คดวงเลขลาวกับหมอไก่ให้โชค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับทุกๆท่านนะคะ ที่รับโชคกับหมอไก่ กับเลขเด่นลาวงวดวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ รอบนี้นะคะเข้า สาม ตัวบนกับ สอง ตัวบน สองศูนย์เก้า กับ ศูนย์เก้า นะคะ ขอแสดงความยินดีนะคะ สำหรับงวดนี้เลขเด่นลาวตรงกับวันพุธที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้เลขเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด เก้า จับคู่สามตัวเด่น ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า สอง แปด เก้า สอง แปด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง และ เก้า ศูนย์ สอง จับคู่สองตัวเด่นบนล่าง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สอง แปด สอง เก้า และ แปด เก้า สำหรับสื่อนำโชคและเลขเด่นเสริมดวงของท่านที่เกิดในแต่ละวัน ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สื่อนำโชคของคุณนั้นจะมาจากเด็กเล็กๆ ลูกหลานอายุสองขวบสามขวบ นะคะที่กำลังพูดกำลังสนถามเลขจากเขาหรือเขาหยิบเลขให้นะคะ และนอกจากนี้เลขที่บ้านเลขที่ห้องนะที่คุณพักอาศัยอยู่เป็นประจำ ก่อนซื้อก่อนเสี่ยงอุทิศบุญหรือทำบุญให้เจ้าที่เจ้าทางท่านก่อนนะคะ เสริมดวงด้านโชคลาภของคนวันอาทิตย์ให้ทำบุญกับเด็กหรือโรงพยาบาลเด็กหรือทำบุญกับคนแก่บ้านพักคนชราบ้านพักบางแคเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ เก้า หนึ่ง หก สาม แปด ท่านที่เกิดในวันจันทร์สื่อของคุณนั้นจะมาจากอายุของคนที่คุณรักคุณพ่อคุณแม่สามีภรรยาลูกหลานอายุปัจจุบันของเขานะคะและนอกจากนี้หากคนวันจันทร์มีบูชาพระราหูเลขล็อตเลขเหรียญเลขซิมซีจากพระราหูก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณเสริมดวงคนวันจันทร์ให้ทำบุญกับคนพิการหรือคนตาบอดเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันจันทร์ หนึ่ง ห้า หก สอง แปด ท่านที่เกิดในวันอังคารสื่อของคุณนั้นจะมาจากสี่ตัวท้ายบัตรประชาชนเลขบัตรประจำตัวพนักงานในกรณีที่คุณเป็นพนักงานบริษัทนะคะและนอกจากนี้สองตัวท้ายสามตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงของคนวันอังคารให้ทำบุญกับมูลนิธิน้องหมาน้องแมวหรือไถ่ชีวิตโคกระบือเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณนะคะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันอังคาร หนึ่ง แปด เก้า สี่ เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันสื่อของคุณนั้นจะมาจากคนท้อง อยู่ใกล้คนท้องตามเลขถามเลขกับคนท้อง หรือถ้าคุณตั้งท้องอยู่อายุของคุณก็อาจเป็นสื่อนำโชคนะคะ เสริมดวงของคนวันพุธกลางวันให้ทำบุญกับมูลนิธิแม่และเด็ก หรือร่วมบุญค่าน้ำค่าไฟวัด เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะ สำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางวัน ห้าสองหนึ่งศูนย์เจ็ด ท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนสื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านนะคะเลขที่ห้องที่คุณพักอาศัยในวันเสี่ยงโชค และในวันเสี่ยงโชคหากมีบิลหากมีบิลค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์แจ้งมาสองตัวท้ายสามตัวท้ายจำนวนเงินที่คุณชำระก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณ เสริมดวงของคนวันพุธกลางคืนให้ทำบุญร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัดหรือร่วมสร้างถนนหนทาง เลขสลิปเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืน หนึ่งศูนย์หกสองห้า ท่านที่เกิดในวันพฤหัสสื่อคุณนั้นจะมาจากเลขที่บ้านเลขที่ห้องเลขที่ที่อยู่อาศัยเลขที่ร้านค้าที่คุณค้าขายหรือเลขที่ที่ทำงานที่คุณทำงานอยู่นะคะและนอกจากนี้สี่ตัวท้ายเบอร์โทรศัพท์ที่คุณใช้ติดต่องานเป็นประจำก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงคนวันพฤหัสนะคะให้ทำบุญเกี่ยวกับน้ำถวายค่าน้ำค่าไฟวัดร่วมสร้างห้องน้ำสร้างที่เก็บน้ำนะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันพฤหัส หนึ่งสี่เจ็ดแปดห้า ท่านที่เกิดในวันศุกร์สื่อคุณนั้นจะมาจากอายุของพ่อนะคะอายุปัจจุบันถ้าท่านยังอยู่อายุสุดท้ายถ้าท่านไม่อยู่แล้วนะคะแล้วนอกจากนี้นะคะช่วงนี้ถ้าคนวันศุกร์ได้ไปโรงพยาบาลเลขที่บัตรคิวรอหมอหรือรอรับยาหรือถ้าไปธนาคารเลขที่บัตรคิวธนาคารนะคะก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณเสริมดวงคนวันศุกร์ให้ทำบุญกับโรงพยาบาลโรงพยาบาลเด็กโรงพยาบาลสงฆ์หรือโรงพยาบาลที่คุณไปพบคุณหมอบ่อยๆ เลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณค่ะสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันศุกร์ สองศูนย์สี่สามแปด ท่านที่เกิดในวันเสาร์สื่อคุณนั้นจะมาจากเด็กเล็กๆนะคะหรือตาไข่กุมารที่คุณบูชาอยู่นะคะเลขธูปตาไข่เลขกุมารนะคะก็อาจเป็นสื่อนำโชคกับคุณเสริมดวงคนวันเสาร์ให้ทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กหรือวัดพระบาทน้ำพุนะคะเลขสลิปสี่ตัวท้ายเงินโอนทำบุญก็อาจเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณสำหรับเลขเด่นเสริมดวงท่านที่เกิดในวันเสาร์ ศูนย์สองแปดหนึ่งห้า อย่าลืมนะคะเวลาเสี่ยงโชคนะคะซื้อเก้าก็ต้องซื้อหกซื้อหกก็ต้องซื้อเก้าให้ติดไปด้วยนะคะให้พิจารณาจากเลขเด่นประจำวันเกิดสื่อนำโชคประจำวันเกิดและเลขเด่นประจำวันนะคะสำหรับท่านที่ชอบดูดวงชอบเสี่ยงโชคชอบเรื่องตัวเลขหมอไก่ขอแนะนำแอปพลิเคชัน MThai ซึ่งในแอปนี้มีคำทำนายดวงรายวันเฉพาะบุคคลสีมงคลคำทำนายฝันและการตรวจผลรางวัลทุกท่านสามารถดาวน์โหลดลงมือถือได้แล้ววันนี้นะคะ เลขเด่นนี้สำหรับเลขเด่นลาวเท่านั้น การเล่นมีความเสี่ยง ควรซื้อตามกำลังที่มี หมอไก่ให้โชคขอเป็นกำลังใจและขออวยพรทุกท่าน งวดนี้ปังๆ เฮงๆ รวยๆ กันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ